Vios เข้ามาใหม่นะคะ เป็นตัวท็อปแล้วเรียบร้อยใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ได้ฟังก์ชันออปชันเต็มนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็น Toyota Vios 1.5 High ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีมาให้สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆ สภาพน้องป้ายแดง ฟังก์ชันออปชันมาให้เต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครกำลังตามหา Vios มือ 2 ไว้ใช้งานคัดเกรดคัดคุณภาพ บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ค่ะ ฟังก์ชันมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ กับ Toyota 1.5 High คันนี้เลยนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลย หรือฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ รับรองได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดคันนี้นะคะ ให้รอบคันเลยกับคลิปเต็ม และที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะคะ ไปรับชมกันได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถ Vios เข้าใหม่สวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่เป็นสาวก Vios นะคะห้ามพลาดเลยคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคะ และที่สำคัญไมล์ใช้งานคันนี้เพียงแค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ ฝากกดติดตามชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ฟังก์ชันออปชันมาเต็มนะคะ ราคาสุดพิเศษเลยนะ เดี๋ยวนุชมาแจ้งรายละเอียดคันนี้ก่อนนะคะ กับการจัดไฟแนนซ์นะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะคันนี้จัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 6,200 บาทเท่านั้นนะ ตลอดอายุสัญญาเลยลูกค้ากับ Toyota Vios 1.5 High ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 ไมล์ใช้งาน 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรมาหานุชได้เลย เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะ รอบคันคันนี้ได้เลยนะ ว่าสภาพจะน่าใช้งานขนาดไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูด้านหน้าตัวรถก่อนนะคะ ลูกค้ากระจังด้านหน้าตัวรถได้เป็นสีดำสวยๆนะคะ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ และที่สำคัญลูกค้าที่มีบัตรเครดิตเกินปีนะคะใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถได้เลยนะคะ ออกสบายๆง่าย ๆ ไม่ต้องยื่นเอกสารให้ยุ่งยากเลยนะคะ มาดูรายละเอียดกันต่อนะคะคันนี้ได้แม็กเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบ 16 นะคะ และตัวยางคันนี้ได้ยางปี 2023 ด้วยลูกค้าค่ะคุ้มมากนะคะ ได้ยางปีใหม่ฟังก์ชันมาเต็มนะคะมาพร้อมกระจกมองข้าง ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกด้านหน้าตัวรถได้ part เดิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยกับคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5 High ค่ะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันสวยๆนะคะ มาพร้อมสัญญาณติดตั้งกันขโมยให้แล้วเรียบร้อย ด้านในตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นโทนสีดำแดงค่ะลูกค้า ดีไซน์ออกมาได้สวยหรูดูสปอร์ตมากนะสำหรับตัว High ตัวท็อปฟังก์ชันเต็มเลยนะคะ มาไล่ดูกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยๆนะคะ เบาะหนังสีดำแดงนะคะ สปอร์ตแบบนี้มีมาให้เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ คันนี้รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำเรียบเนียนสวยๆ ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตู หัวน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะ สภาพตัวน็อตเดิมโรงงานสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ สมบูรณ์แน่นอนนะคะ แล้วก็ แผงประตูด้านข้างค่ะ ลูกค้าสีดำแดงสวยๆนะคะดีไซน์ออกมาใหม่สวยหรูมากนะคะสำหรับตัวนี้เมคอาร์คหัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้สอบถามมาด่วนเลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะออกรถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีบัตรเครดิตเกินปีนะคะ อย่างที่แจ้งเลย สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถได้เลยนะคะ ไม่ต้องยื่นเอกสารให้ยุ่งยากนะคะอ่ะมารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีค่ะคันนี้ หัวน็อตนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ แล้วก็แผ่นเพจเดิมโรงงานนะคะ วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถ สามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะ นี่หัวน็อต สวยๆนะเบาะหนังนะคะ ไม่มีช้ำสวยเดิมโรงงานเลยนะคะนี่อายุงานนะคะขอ 1 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็รายได้อยู่ที่ 15,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวจบเลยนะอ่ะมารับชมกันต่อค่ะในส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแดงเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าได้ตัวใหม่มาให้แล้วกว้างๆแบบนี้เลยภายในสวยๆนะคะ แล้วก็ซอกประตูทั้ง4บานอย่างที่แจ้งเลยนะคะ เดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะแน่นอนนะคะ สภาพสมบูรณ์ หัวน็อตครบเลยนะคะนี่สวยๆแผ่นเพจแผงประตูด้านข้าง สีดำไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ ตัวน็อตต่างๆเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้เก็บรายละเอียดมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมขายเลย ใครที่สนใจนะคะ กับ Toyota Vios 1.5 High ตัวท็อปคันนี้ห้ามพลาดเลย สวยน่าใช้งานมากนะคะ บอกเลยว่าไมล์ใช้งานเนี่ยไมล์เดิมโรงงานเลยนะคะ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถมือเดียวด้วยสวยๆนะคะ กล้องด้านหลังมีมาให้แล้วนี่นะคะ กล้องหลังนะคะเซ็นเซอร์ 2 จุดแบบนี้สวยๆเลย แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีช้ำเลยนะ นี่นะคะ รอยน็อตต่างๆเมคอาร์คแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระคันนี้กว้างนะคะ มีถาดรองมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยมีครบแล้วเรียบร้อยนะคะอุปกรณ์เดี๋ยวนุชพาชมกัน อุปกรณ์ด้านล่างนะคะ ได้ยางอะไหล่นะคะ แม่ถุงแม่แรงเครื่องมือมีมาให้หมดเลยนะคะ สวยๆแบบนี้มีมาให้ครบแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแวะมาดูรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ รับรองได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ได้ปีใหม่ไมล์น้อยไว้ใช้งานคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวรถนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้นั่งสะดวกสบายแน่นอนค่ะลูกค้านะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ รอยเมกอาร์คนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์ครบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ นี่4บาน อยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะคะ ที่เปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคันนี้เสาบีนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ เดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้เห็นแบบนี้เลยนะสนใจคันนี้สอบถามมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะคะ หรือว่าอยู่ละแวกนี้นะ อยากมาดูรถจริงนะคะ ก็เข้ามาดูได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหน้าตัวรถฟังก์ชันคันนี้นะคะ ว่าได้อะไรมาเล่นบ้าง นะคะไมล์ที่เห็นเลยนะคะ 76,000 นะคะกิโลไมล์เดิมโรงงานเลยค่ะ ลูกค้าคันนี้เช็คประวัติศูนย์ได้นะไมล์เดิมโรงงานเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ นะคะรถหน่วยงานปลดระวางด้วยค่ะ ลูกค้าคันนี้นะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ นี่เลย รถหน่วยงานปลดระวางค่ะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ระบบแอร์ออโต้นี่เลยกล้องถอยหลัง ชัดๆแบบนี้กันไปเลยค่ะลูกค้า แล้วก็ระบบแอร์ออโต้ค่ะ เย็นฉ่ำมาก นะแล้วก็ที่บังแดดนะคะถุงพลาสติกยังไม่มีแกะนะคะ อยู่สภาพสวยไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สมบูรณ์ค่ะคันนี้สวยน่าใช้งานมากนะคะ สภาพโดยรวมเนี่ยน่าจะ 99% แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการเก็บงานเพิ่มเติมนะสำหรับใครที่จองเข้ามานะคะ ก่อนปล่อยรถเราจะมีการเก็บงานเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะ 100% เต็มนะวันนี้พามารีวิวให้เห็นนะคะ สภาพโดยรวมคือน่าใช้งานเลยนะคะ กับ Toyota ตัว High นะคะ ลูกค้าตัวท็อปสุดเลยนะ และที่สำคัญได้ไมล์ใช้งานน้อยมากๆนะคะคันนี้ไมล์เพียงแค่ 76,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลย สภาพสวยภายในนะคะ ได้ ตัวเบาะหนังนะคะสีดำแดงดูเท่ดูสปอร์ตกันไปเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้โทรมาหาหนูได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทร 0914447690 7982 นุชเพชรยนต์ค่ะ รับรองได้ไปคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้นะคะว่าสภาพตัวห้องเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะ หน้าห้องเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยใหม่ๆเอี่ยมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพเดิมค่ะลูกค้า สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานนะคะยังมีติดตั้งให้เห็นเลยฝากระโปรงเดิมโรงงานรอยกลมๆเมคอาร์คแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะการันตีมาให้แล้วรอบคันเลยนะคะรถของเราไม่มีรับรถประวัติไม่ดีเข้ามาแน่นอนนะคะ อย่างเช่น ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอนนะคะ ทางร้านเรานะรับประกันนะคะให้เลย100%นะคะแล้วก็มีwarranty หลังการขายให้ด้วย 30 วันนะคะซื้อออกไปนะ ถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนนะคะนำเข้ามาให้เราดูแลได้เลยนะ หรือว่าถ้าซื้อออกไปแล้วตรวจสอบเจอนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยมีการพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ ทางร้านเรายินดีคืนเงินให้100%เลยนะนี่คือ warranty จากบอสของเราเลยนะคะ ถ้าใครสนใจรถมือ 2 คัดเกรดค่ะคุณภาพนะคะ ติดต่อมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทร 091 ค่ะ 444 7982 นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ มีปัญหาตรงไหนโทรมาหานุชนะคะ เดี๋ยวเราหาทางออกด้วยกันนะคะ สนใจเรื่องรถต้องโทรหานุชเท่านั้นเลยสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตนะคะ รถ Vios เข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ